จิตใจยังไม่โอเคหรอกแต่พ่อใหญ่ว่าพาลูกพาหลานไปกินก่อนสิกลับก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก่อนเก็บบิลไว้เดี๋ยวแกจ่ายให้ก็เลยพาลูกพาหลานมากินข้าวอยู่ศาลาไทยค่ะ อยู่ตรงส่งแม่น้อยกลับนี่แหละจ้ะพาลูกพาหลานมากินข้าวนะคะ อากาศดีมากแต่ยังมาถึงเวลากลับหรอกค่ะพาลูกพาหลานมากินข้าวก่อน แม่น้อยซื้อตั๋วไว้รถพากลับประมาณเกือบ6 โมงแลงค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีรถเมล์กลับแล้วนะคะต้องกลับรถไฟอย่างเดียว เมืองสองพี่น้องพี่น้อง มันกำลังงอนมันกำลังงึดงัดมันพลังกำลังหลายพี่น้องปล่อยมันปล่อยพลังก่อน ยังมีเวลาพลานยังรออีกอยู่
Äta äta ว่าซั่นหลานบอกว่ากินกินหิวหิว
เดี๋ยวมายายสั่งผัดไทยให้อยู่กับข้าวผัด ใครจะกินข้าว
มีอะไรบ้างยายซื้ออะไรให้กินลูก
ซิตันซิตันซิตันอ๋อ
ยายน้อยซื้ออะไรให้กิน
นะเพิ่นอยากได้
ขอบคุณมากค่ะ มีผัดไทยแล้วก็มีข้าวผัดกุ้ง
Men vill ta ris också? Jo. Men vill ha nudel också?
ร้อนๆเลยเห็นควัน
Nina vill ha ris eller? Det var men vill. Här, varsågod. Här. Nina vill ha ris. Så. มาคือเวียเวียอยู่แต่ร้านกูนี่ ต้องพักขี้เดียดดีแท้อาหารนี่
บ่แม่นมันร้อนนะ
เป็นแต่แซ่บจ้ะลูก มันฮ้อนติลูก
นางพูดบ่เป็นนางก็เลยพูดไปแบบนั้น
เบียเบียว่าสัญญากระตกจ้ะ
นั่ง
กินไปเลยวันนี้คนจ่ายตังค์เป็นตาตาแกนะไม่ใช่ยายนะวันนี้
พูดบ่เป็น
เดี๋ยวยายไปเช็คบิลต่อ
อร่อย แซ่บค่ะพี่น้อง
แซ่บบ่ต้องปรุงเลยพี่น้องต้มยำจริง เขาเฮ็ดแบบครบรสเลยอ่ะเผ็ดเปรี้ยวหวาน ถึกใจแบบบ่ต้องปรุง ดีแล้วเขาตัดสินใจนั่งข้างนอก ร้านแห่งมักเบิ่งรถ เมนวินมักเบิ่งรถเมนวินฮอมงงะเมนวินมงะแท็กซี่เสียดู มงะแท็กซี่
พี่กับน้องเขานั่งกินด้วย กัน
Hur många färdig för taxi? Hur många färdig?
Ja, vad duktigt!
Ja. Duktig allihop.
อร่อยมากเลยพี่น้องแซ่บแซ่บน้ำซุป Mormor kommer snart. สดน้ำ
เนี่ย
ต้มยำต้มยำจ้า
ไปเอาพริกมาจิ้ม ก็มีพริกจิ้มแบบว่าจิ้มเนื้อจิ้มหมูน้ำเด้
จิ้มเนื้อ
อืม แซ่บ มามาอีกแล้ว
จ้า
แซ่บน้ำจิ้มแซ่บ อืมมึงเด้อบาดเนี่ยมายามใดสิมากินร้านนี้ล่ะ
คุ้มแถมได้บรรยากาศพร้อมพี่น้อง
แซ่บจริง
อร่อย สด สดสดเลย
อืม
น่ะเบิ่งแม่น้อยเพิ่นจิ้ม
ถ้าไม่น้ำจิ้มให้
จ้า
เหมือนเราไปกินอยู่อันเมืองลาว น้ำจิ้มเขาอะแซ่บอีหลีเพิ่มมักเปรี้ยว
จ้า
ถูกใจเธอเลยอะน้ำจิ้ม